สวัสดีครับร้านส.สมบูรณ์นะครับวันนี้นะครับผมจะมาจัดโปรโมชั่นยางรถเก๋งนะครับให้กับลูกค้าของทางร้านนะครับก็ที่เห็นอยู่นะจะเป็นยาง Blackhawk นะครับตัวไซส์ 185 60 15 นะครับเป็นปี 2025 ปกติยางตัวนี้นะผมขายหน้าร้านอยู่เนี่ยประมาณชุดหนึ่ง4เส้นนะประมาณ 6,500 นะครับแต่ว่าตอนนี้ลูกค้านะครับจะได้โปรเลยราคาพิเศษนะครับจ่ายเพียง 4,990 บาทนะครับได้ยางใหม่ ปี 2025 ไปเลย 4 เส้นนะครับพร้อมติดตั้งเลยนะในราคานี้ที่ลูกค้าจ่ายไป 4,990 เนี่ยก็จะได้ในเรื่องเปลี่ยนจุบลมให้เลยนะใหม่ 4 ล้อถ่วงล้อ 4 ล้อนะครับเติมลมไนโตรเจนให้นะครับสำหรับยางในราคา 4,990 นะครับเพียงลูกค้าทิ้งยางเก่าไว้นะครับจ่ายแค่ 4,990 บาทได้ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับจะเป็น ยางเกาหลีนะครับจากค่าย KUMHO นะครับตัวนี้ ไซส์เดียวกันนะครับ185 60 15 ปี 25 นะครับปกติหน้าร้านเนี่ยประมาณ 7,000 บาทเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ตอนนี้ลูกค้าจ่ายแค่ 5,990 บาทนะครับได้ยางใหม่ไปเลย 4 เส้นนะครับเพียงลูกค้าทิ้งยางเก่าไว้นะครับ ในโปรโมชั่นที่ผมแจ้งไปทั้งหมดเนี้ย จะมีจำนวนจำกัดนะครับจะไม่ได้มีแบบตลอดไปนะครับใครที่ต้องการที่จะเปลี่ยนในช่วงนี้ผมก็ให้กำหนดโปรนี้นะครับสิ้นสุดภายในเดือนพฤศจิกาแล้วกันนะครับใครที่สนใจยางรถเก๋งขอบ15นะก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ4เส้นนะครับ 4,990 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว Blackhawk นะครับแล้วก็ 5,990 บาทสำหรับ KUMHO นะครับโอเคครับใครที่สนใจก็เข้ามาได้เลยครับ